ครับ สวัสดีครับขณะนี้ผมพาชมนะครับ รถใหม่แต่งก่อนการส่งมอบนะครับเป็นรถใช้งานนะครับเป็นรถ Space Cab S นะครับวันนี้พาชมรุ่น Cab S 3.0 นะครับเป็นสีเทานะครับหรือว่าเงินเซอร์แมทนะครับ ตัวนี้วันนี้เราแต่งพิเศษก็คือเป็น หลังคานะครับอลูมิเนียมนะครับก็คือรถใช้งานนะครับลูกค้าไปบรรทุกของเครื่องสำอางอะไรเงี้ยครับลูกค้าจะใช้ในคันนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับก็พาชมนะครับเป็น Space Cab 3.0 S สีเทาคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 635,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น 3.0 นี้ก็พิเศษก็คือมีกุญแจรีโมทนะครับให้สำหรับรุ่น 1.9 ตัวนี้ไม่มีนะครับแต่ 3.0 นี่มีกุญแจรีโมทให้นะครับ ก็มาดูรถก็เป็นรถซึ่งดีไซน์มาใหม่นะครับก็ไฟหน้า multi-reflector นะครับแล้วก็จะมีไฟ เลี้ยวนะครับตัวนี้ครับแล้วกันชนตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ติดตั้งกรอบป้ายเตรียมพร้อมส่งมอบติดฟิล์มให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ มาชมนะครับว่ารถตัวนี้เราแต่งมายังไงบ้างครับสำหรับล้อตัวนี้ก็จะกระทะนะครับขอบ 15 นะครับพร้อมยาง Bridgestone ตัวนี้ก็ติดตั้งแบบนี้จากโรงงานมาเลยนะครับแล้วก็กระจกข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเทานะครับเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Space Cab นะครับตัวนี้ครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับที่แก้มของตัวรถนะครับตัวนี้ครับ นะครับแล้วก็ตัว ภายในของรถรุ่นนี้นะครับ ก็เปิดแคปให้ดูเลยก็ได้ครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็น นี่ครับภายในก็จะมี central lock มีกระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับแล้วก็มีแอร์พร้อมแอร์ก็กรอง PM 2.5 ให้นะครับ แล้วก็วิทยุ CD พร้อมนะครับสามารถต่อ FM AM ได้นะครับเชื่อมต่อได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับนี่ครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับแล้วก็ตะเข็บเป็นสีบลอนด์ตัวนี้นะครับผมมีเบรกมือตรงกลางให้มีที่วางแก้วให้พร้อมครับความสะดวกสบายพร้อมนะครับ แล้วก็มีไฟบนหลังคานะครับนี่ครับด้านหลังคา มีไฟเพดานให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวแคปนะครับก็จะเป็น มีเบาะแคปให้พร้อมนะครับแล้วตัวใต้เบาะแคปก็จะมีที่เก็บ ครับให้ชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับที่เก็บของได้นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ด้านโน้นจะเป็นที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับตัวนี้สำหรับตัวดีไซน์ของตัวแคปของ ISUZU นี่ก็คือ ตัวล็อกนี่ก็คือล็อกได้อย่างแน่นนะครับกึ๊บเลยครับ แน่นเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรถคันนี้เป็นรถซึ่งลูกค้าอยากขับเองด้วยแล้วก็ใช้งานนะครับก็คือใช้เป็นแคปนะครับก็เป็นหลังคาอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ครับนี่ครับ ผืนตู้ทึบอย่างเงี้ยครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวช่วงล่างหลัง ช่วงแหนบโค้งยาวนะครับแล้วอยู่ใต้เพลา นี่ครับพาชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มียางอะไหล่ให้พร้อมนะครับ นะครับแล้วดูที่ตัว หลังคานะครับ ตัวนี้ก็ สามารถ เปิดออกมาได้ตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นรถใช้งานนะครับ ฝาท้ายตัวนี้เป็นสีดำตัวนี้นะครับ เป็นพลาสติกสีดำแล้วก็จะมีไฟนะครับ เป็นแบบ นี่ครับไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แบบนี้ครับ สวยงามครับตัวนี้ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นถือเป็นรถใช้งานอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มีให้เลือกทั้ง 3.0 และก็ 1.9 ที่สำคัญคือรถเรามีเลยนะครับ ตัวนี้ครับสามารถสั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็หลังคาตัวนี้ก็สูงโดยประมาณคือ1.80 มก็คือจากพื้นตัวกระบะนะครับ ตัวนี้ถึง1.80 มนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับ มาพาชมด้านหน้าสักหน่อยนะครับ รุ่นนี้นะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ปรับสูงต่ำได้ยืดหดตัวได้นะครับ แล้วก็จะมี ABS มี Airbag คู่ให้นะครับ มาตรวัดก็จะมีวัดรอบนะครับ มีความเร็วให้นะครับ เกจวัดน้ำมัน เกจวัดความร้อนพร้อม แล้วก็มีเลขบอกเกียร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็นรถใช้งานรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็กุญแจสำหรับรุ่นนี้ครับเป็น 3.0 นะครับ ก็จะเป็น กุญแจรีโมทให้นะครับ เฉพาะ 3.0 ให้นะครับ ปิดเปิดสะดวกสบายนะครับผม แล้วก็จะพาชมนะครับ อีกคันหนึ่งเป็นรถ Spark นะครับ เพราะ เก๋งคัสซีมา แต่วันนี้เราใส่ กระบะพื้นเรียบเป็นกระบะของสามิตรนะครับ ตัวนี้ครับราคาตัวรถคันนี้อยู่ที่ 510,000นะครับ ตัวรถก็คือ cab chassis เฉพาะตัวรถนะครับ ตัวรถรุ่นนี้จะเป็นกระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นนี่ครับเป็นเทาแล้วก็กันชนเป็นสีดำนะครับ ซึ่งเป็นรถตัวคัสซีนะครับ ไฟหน้า multi-reflector เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวพร้อมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โลโก้อีซูซุโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะพาชมนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะ บน ด้าน หลังคาตัวนี้นะครับ กระจกข้างตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วตัว Spark นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะพาชม ภายในรถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น นี่ครับ ตัวด้านข้างก็เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมพวงมาลัย power นะครับ มี ABS มี airbag ให้พร้อมนะครับ แบบนี้เลยมีแอร์นะครับ สามารถกรอง PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เบรกมือตรงกลางนะครับ เบาะก็จะเป็น ไวนิลสีดำนะครับ แล้วก็มาตรวัดนะครับ ก็จะมีวัดรอบ มีความเร็วนะครับ แล้วก็มาตรวัดความร้อน แล้วก็เกจวัด นี่ครับ เกจวัดน้ำมัน แล้วก็มีเลขบอกเกียร์ให้พร้อมนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ก็ตัวนี้สำคัญที่ตัวกระบะนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นหัวเก๋งคัสซีนะครับ แล้วก็มายกกระบะ ตัวนี้ให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก็เป็นกระบะของสามิตรนะครับ ตัวนี้ครับลูกค้าสามารถเปิด ด้านข้างได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับพาชมนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเปิดด้านนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ชม นี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวกระบะนะครับแล้วก็เสริมด้วยโซ่นะครับเวลาเราบรรทุกของซึ่งยาวกว่าเดิมก็ทำขึ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้พื้นก็ เสริมด้วยพื้นสแตนเลสนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ คือกระบะตัวนี้ครับสามารถเปิดได้3ด้านนะครับด้านข้างนะครับด้านตัวนี้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็การรับประกันให้ก็คือรับประกัน2 ปีนะครับตัวนี้ครับให้ประกันให้พร้อม ตัวนี้ก็จะเป็นกันมอเตอร์ไซค์มีทั้งสองข้างนะครับ ครับ ก็มีทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะมีฝาสำหรับเปิดเติมน้ำมันนะครับตัวนี้ครับ นะครับ ตัวล้อรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นล้อกระทะขอบ15นะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ นี่ครับแล้วก็มีบังโคลนล้อนะครับตัวนี้พร้อมเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการบรรทุก ตัวกระบะนะครับตัวนี้จะไม่เห็นซุ้มล้อตัวนี้จะสูงกว่าซุ้มล้อนะครับพื้นเนี่ยจะสูงกว่าซุ้มล้อนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคือภายในเป็นพื้นเรียบครับสามารถบรรทุกได้เต็มกระบะ นะครับแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของ Spark ตอนเดียวแล้วก็เป็นพร้อมกระบะพื้นเรียบหรือเป็น Space Cab S นะครับพร้อมหลังคามีเนียมนะครับเรามีรถให้ท่านเลยนะครับสนใจก็ติดต่อนะครับ สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์มือถือหรือ ID Line นะครับ 0814986781 นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ